สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามลมาดคู่รองของรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนัดปฐมฤกษ์ครับประจำวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยสนามกีฬาทูปะเตมี ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างยอดกฤษดายุทธชลบุรีหรือว่ายอดกฤษดาสอสมหมายหรือว่า เจ้าขุนทองอบต.โนนทองคือชื่อเดิมของเขาครับ130 ปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาครับ ดูข้างๆมองข้างหน้าเห็นข้างหลังก็จำได้ครับไม่ต้องบอกชื่อเขาก็คือลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ครับหรือว่าลูกนิมิตหนุ่มบางกะดี130 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับหายไปนานพอสมควรครับแพ้ตีโต้หอยหวานโภชนาที่ลพบุรีเสมอชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ล่าสุดชนะชาติมังกรแบบได้อาชีพหลายแสนบาทครับที่เวทีมวยตะกอ ขณะที่ลูกนิมิตครับ ต้องบอกว่าเป็นนักมวยอีกคนหนึ่งครับที่นักชกรุ่นหลังๆรุ่นน้องๆนี่ต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับยืนระยะเป็นมวยแนวหน้านี่มาไม่ต่ำกว่า15 ปีเป็นอย่างน้อยครับฟอร์มหลังชนะนาวาเอกสิทธิเชษฐ์บุญธรรมชนะเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงล่าสุดก็สะดุดแพ้ประจันบานวิสุทธิ์เจริญยนต์หรือว่าประจันบานสจชิดเมืองแปดริ้ว นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ ความได้เปรียบของชกอยู่ที่ลูกนิมิตครับ 5-4นี่ครับบนเวทียกที่2ครับรูปร่างช่วงชกนี่ยอดกฤษดาได้ในส่วนหนาครับแต่ว่าลูกนิมิต ได้ความยาวนะครับ สไตล์การชกนี่คล้ายๆเคียงกันครับ แต่ว่าความหนักแรงของอาวุธนี่ยอดกฤษดาดูได้เปรียบครับลากออกมา จังหวะนี้ครับเกี่ยวได้แล้วก็วางแข้งซ้าย ยกที่2ครับนี่ครับวางแข้งซ้ายครับนักชกจาก นักชกวัย31 ปีจากนครราชสีมาครับส่วนลูกนิมิตนี่36 ปีจากลพบุรี โอ้ยแข้งขวายอดกฤษดาอัดเข้าไปครับจิ้มหมัดขวาเติมเข้าไปอีกที นี่ครับความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับของนักชกทั้งสองครับ ดูการผัดมวยแข่งโป๊กทั้งคู่เลยครับ เกี่ยวได้จิ้มหมัดขวาเติมเข้าไปครับลูกนิมิต แต่ว่ายังโดนไม่จังครับขยับเตะขาล่าง เตียพยายามเน้นไปที่ขาซ้ายของลูกนิมิตวางแข้งซ้ายขึ้นมา หมดยกที่2กันไปให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับ รองคู่เอกของรายการ ปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบ3ช่วงตัว3-2ครับขออภัย มาดูครับว่ายกนี้ครับลูกนิมิตในวัย36 ปีครับ สภาพร่างกายจะ ได้มากน้อยเพียงใดแค่ไหนครับแต่ว่าระยะหลังๆก็เห็นได้ชัดเจนครับแม้ว่าจะ36 ปีแต่ว่าร่างกายนี่สู้กับนักชกรุ่นน้องได้สบายๆครับดูครับโยกเข้าไป ขยับแข้งขวาเกี่ยวได้ครับโต้ขวาคืนเตียบเตะแล้วพับขาไว้ยกเกี่ยวดันยก แข้งขวาอัดเข้าไปครับโอ้จังหวะสุดท้าย มา อัดเข้าไปเต็มๆครับหน้าบ้านของตัวเองครับยอดกฤษดา ขยับเตะขาเจาะยางแข้งซ้ายคืนไป เตียบซ้ายยาวๆ ขยับเตะขาล่าง ดันครับลูกนิมิตพยายามจะเดินวางแข้งซ้ายนำทางเข้าไปครับเป้าหมายคือจับในตีนะครับ แต่ว่าเกมจะจบแบบไหนครับรอติดตาม นี่ครับแข้งขวายอดกฤษดาเตะแล้วก็ถีบเบรกไว้ครับ ซ้ายคืนมาครับลูกนิมิต แข้งขวาครับขออภัยนี่ครับแข้งซ้ายมาทันทีครับ ขยับดักแทงซ้ายครับโอ้ย ดักแทงซ้ายถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ของยอดกฤษดาโดนขวาแลกกันคนละที สาดอาวุธยาวแลกกันแล้วครับ นี่ครับแข้งเดียวตีนเดียวมีสิทธิ์ถึงผลแพ้ชนะได้ทันทีแข้งขวา โอ้โห เกี่ยวแลกกันครับโอ้ช็อตนี้ต้องถือว่าได้ใจแฟนๆทั้งสนามครับ เกี่ยวลอตโต้แน่นๆของทั้งคู่ ขยับวางแข้งซ้าย โยกเข้าไปครับแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วโต้คืนบ้างแข้งขวามา เริ่มตั้งหลัก ได้บ้างครับทางด้านลูกนิมิตครับเตะขวาแล้วพับขาไว้โต้ขวาคืนนี่ครับ โอ้จังหวะนี้เกี่ยวล้มลงไปหักเตะทิ้งแล้วครับทางด้านยอดกฤษดา ช่วงปลายยกที่3ครับชิงจังหวะออกแข้งกันครับ นี่ครับซ้ายโดนทีเบรกไว้ก่อน นี่ครับซ้ายติดบังแข้งขวาเติมเข้าไปอีกทีครับ นี่ครับยังแก้ลูกนี้ไม่ได้ครับลูกนิมิต ลูกเกี่ยวแล้วก็โดนเตะตัดล่างครับ อย่างอื่นเริ่มดีขึ้นมาครับดัน ขยับ เกี่ยวได้ครับโอ้ย ขยับจับในตีได้ไหมครับเสียบเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายครับหมดยกที่3ครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนยกที่4ครับ ปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับ8ช่วงตัว ดูครับว่ายกนี้ครับลูกนิมิตจะใส่ความแข็งแกร่งแข็งแรงของร่างกายเดินเบียดเดินชนได้หรือไม่ครับเสียบเข่าขวา พยายามจะเดินจับในปั๊มในตีกับทางด้านลูกนิมิตศอกโอ้ย ศอกขวาฟันเข้าไปครับแม่ทำท่าสุดครับยอดกฤษดาจังหวะนี้มีเชือกมาช่วยไว้นิดนึงครับกรรมการว่าไงครับ ดันแล้วก็แยกออกมาครับลากทั้งคู่ออกมากลางเวทีพยายามจะเดินต่อครับเบียดเข้าไปแข้งขวามาดันดันแล้วเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าขวาครับลูกนิมิต เริ่มเข้าสู่เกมของตัวเองครับพยายามจะเลื้อยขึ้นคอครับยอดกฤษดาลูกนิมิตไม่สนใจขวางขวางครับเด้งเข่าขวา เด้งเข่าขวาอัดเข้าไป โอ้โหเนี่ยความพยายามครับนักชกรุ่นน้องดูตัวอย่างได้ครับ36 ปีครับแต่ว่าชกไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูครับเดินเบียดเดินชนตลอดดูครับเสียบเข่าขวา ดันครับดันยันแล้วยัดเข่าขวาพยายามจะขวางหน้าครับเสียบเข่าซ้ายยอดกฤษดาตั้งกำแพงไว้ขยมแล้วเสียบเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับโอ้โหจังหวะนี้ เน้นในที่สุดแล้วครับทางด้านลูกนิมิต เสียบแข้งขวาแต่ละพับขาไว้เสียบเข่าขวามา ดัน ดันครับดันดันเสียบเข่าขวาพอได้ครับจังหวะนี้ยัดเข่าขวาคนละทีครับจังหวะสองของยอดกฤษดาตั้งกำแพงคาไว้ นี่ครับ ลูกนิมิตก็ยังพอมีเวลาครับเสียบจับใน เสียบเข่าขวาขวางหน้าตีได้ไหมครับลากมาขยมเสียบเข่าขวานี่ครับโอ้โห ลูกนิมิตพยายามจะเดินเสียบเดินแทงแต่ว่ายอดกฤษดาก็มี ตั้งกำแพงค้างตั้งกำแพงตั้งคาไว้ครับ เนี่ยถีบซ้าย เสียบเข่าซ้ายครับลากมาขยม เนี่ยบรรยากาศเริ่มเงียบมาหมดยกที่4ครับเดี๋ยวตามมาต่อยกสุดท้ายครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่5ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบอยู่60ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยแล้วครับ แต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรครับ ผลแพ้ชนะนี่ไม่ต้องมองครับแต่ว่าต้องชื่นชมครับลูกนิมิตสภาพร่างกาย36ปีครับดูเดินเบียดเดินชนตลอด5ยกครับ ขณะที่ยอดกฤษดาครับวันนี้ก็ต้องชื่นชมว่าวันนี้วางเกมวางแผนมาดีพอสมควร เนี่ยพยายามจะฟันศอกครับ เรียกแต้มเรียกคะแนนคืนมาก่อน โอ้ย มีตำหนิครับ ได้เปรียบ50ช่วงตัวแต่ว่ามีแผลแตกครับเกมจะไปในทิศทางไหนครับ นี่ครับนักชกวัย31ปีกับวัย36ปีครับแลกกันเละเทะหมดแล้วครับหน้าตาตอนนี้ครับโอ้ย รัดขึ้นยัง โอ้ ต้องชื่นชมทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกนิมิตเองแล้วก็ ยอดกฤษดาครับ สู้กันได้ดูเดือดจริงๆครับ เราเอาเลย ยกห้าแล้วดิ บรรยากาศก็เริ่มเงียบลงแล้วครับต้องชื่นชมครับวันนี้ทั้งคู่ นี่ครับคนชนะนี่เละไปหมดครับ ดูครับบรรยากาศหมดยกสุดท้ายครับและนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ เดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการครับ ดูครับหน้าตาของยอดกฤษดาครับโอ้โหผู้ชนะนี่น่าจะเละนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ การไม่มีปัญหาชูมือให้ทางด้านยอดกฤษดายุทธชลบุรีครับหรือว่ายอดกฤษดาสะสมหมายครับเอาชนะลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ไปแบบสนุกสุดมันขาดลอยท้ายๆครับ